อืม เลือกเพลงก่อน วันนี้เราจะมา นี่ผมมา stream อีกรอบนะครับ เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้ผมไปตากผ้าครับผม ผมไปตากผ้านะก็เลยต้องมา stream ใหม่นะ วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดกันดีกว่านะครับผมวันนี้ เพิ่ม player ครับผม อ้าวเมาส์หาย เมาส์หายเฉยแล้ว โอเค เมื่อกี้มันเออเลยนิดหน่อยนะครับ อ้าวมาเป็นยังไงนะ วันนี้กันครับ สงสัยผมจะเล่นจอเต็มไม่ได้นะ ต้องเล่นแบบนี้แทน ก็ได้เห็นทักบ้านหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไป โอเคมา อันนี้เป็นวอลชีวิตรอดของผมเองนะครับผม อ้าวเวิลไหนอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะผมมีผมมีอีก world หนึ่งนี่นะ ไอ้ world นั้นผมอยู่ไหนอะที่ผมสร้างบ้านไว้อะ สงสัยผมจะไม่ได้ save ลองหาก่อนแป๊บนึงนะครับหาก่อนนะครับ เนี่ย cursor มาแล้ว อันนั้นชื่ออะไรนะ นี่ไงนี่ไงเจอแล้วนี่ไง ไฟล์โฟลเดอร์นี้ไอ้แบบนี้ลืม <laughs> ลืมเฉยเลยครับ เล่นจอเต็มไม่ได้อะเซ็งอะ จอเต็มมันจะ bug แบบเมื่อกี้เนี่ย เซ็งเลยครับผม อ่ะ นี่ครับผม นี่นี่ไงผมจะเล่น world นี้นี่ไงครับผม เซ็งเลยเล่นจอเต็มไม่ได้ อะไรนะ พึ่ง เก็บสวิตเบอรี่แป๊บนะครับผม โอเค เงียบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นอนแป๊บ ไม่มี skin นะ <laughs> ผมไม่มี skin ครับผม เออลงถ้ำใช่ไหมผมขุดอีกทางนึงดีกว่า ลงทางนี้กัน เดี๋ยวมีท็อตอยู่ไหมเดี๋ยวก่อนผมมี โอเคผมมีไฟอยู่นะครับผม มีอาหารอยู่นิดเดียวเองอะ อ่า เผา เดี๋ยวนี่กันดีกว่าทำสเต็กก่อน โอเค แล้วนี่ เอาถ่านมาเอาไม้มาเอา อันนี้ไป อ่าแล้วก็ ซีด ทำฟาร์มข้าวกันแล้วกันครับผม เราต้องไปหาเหล็กเพิ่มนะเพราะว่าตอนนี้เหล็กผมขาดแคลนมากเลยนะครับผมตอนนี้ โอเค แต่เดี๋ยวลูกท็อตก็ไม่มีแล้วนะครับผม ผมหาถังน้ำก่อน เราหาเหล็กเพิ่มก่อนนะครับผมเดี๋ยวไปเอาเอาเราจะมาเผา ทำถังน้ำแล้วก็ทำฟาร์มข้าวแถวนี้ด้วยกันนะครับผม คือจริง world นี้ผมสร้างไว้นานแล้วนะครับแต่ว่าผมเคยลองทำคลิปไปแล้วนะฮะ มัน bug ครับผม คลิปไม่มาไฟล์ไฟล์มันเสียผมก็เลยมา stream แบบนี้แทนเลยกันนะครับผม จะไม่มีตัวแมวแล้วใช่ไหม โอเค เหล็กผมเหล็ก มี creeper ใช่ไหมกลัว creeper ระเบิดหลังจริงๆเลย <laughs> จริงนะผมกลัวจริงนะ creeper เนี่ย อยู่มาชอบอยู่มาชอบมาระเบิดตูดนะครับผม รบกวน creeper อย่าโผล่อย่าโผล่มาแถวๆนี้นะครับ โอเคเราได้ผมได้เหล็กมาแล้วนะครับผม วาย ไปดีกว่าครับผม เราได้ของที่ต้องการนะครับ โอเค เฮ้ยผมได้ถังน้ำมาเพิ่มเยอะเอ้ยได้ถังน้ำมาอันหนึ่งนะครับ ได้ได้คราฟถังน้ำอันหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะ อ่าถังน้ำ จะเอาเหล็กไปเผาหรือไงจะเอาถัง โอเคเสร็จนะครับแล้วก็ ทำจอบครับผมจอบ เอาเป็นจอบหินแล้วกันนะครับผม อ่า เด็ก นี่ผม โอเคอันนี้ แล้วก็จอบอ่าไม่ได้ผมจะทำจอบหินมาโถ โอเคเดี๋ยวนี้ อ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่คอมพิวเตอร์นี่ นี่ผมเราก็ได้จอบมาแล้ว นี่ได้เหล็กแล้วผม เสร็จครับผม เราได้ถังมาแล้วนะครับ ผมหาทำเลก่อน เอาสักตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้เหมือนจะมีเอาเป็นหลุมผมสงสัยนี่จะหลุม creeper นะผม เดี๋ยวเคลียร์พื้นตรงนี้ก่อนด้วยกันนะครับ เคลียร์วัชพืชตรงนี้ก่อน โอเค โอ้ยเจ็บ โอเคได้น้ำแล้วครับผม เราวางกดเลยนะคลิก คลิก โอเคแล้วก็ นี้ห้าบล็อก หนึ่งสองสามสี่ห้า โอเค อ้าว น้ำไปไม่ถึง โอเคน้ำไม่ถึงไม่เป็นไรผม มาคราวนี้อันนี้ผมเริ่มบนคอมแล้วนะผมอันนี้ เป็นนะ เงียบ โอเคได้แล้วอ๋อ นี่ผม ค่ำคืนนี้จะมันจะโหดร้ายหรือเปล่านะฮะ โอเค ลงถ้ำดีกว่าครับผม เดี๋ยวเราลงถ้ำเดี๋ยวขอ เตรียมของก่อนผมจะทำอะไรนะ มีดาบ ผมมีอามาดอนมาอยู่ข้างล่างนะผมจะลงไปดีไหม อ่าถังน้ำด้วยน้ำด้วย กินอาหารก่อน หิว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 กินอาหารก่อนครับ เราเอาน้ำก่อนเผื่อเจอลาวาเราได้ตักราดได้นะครับผม แล้วก็ตกจากที่สูงนะครับผม โอเค ไปครับผม เสียงเพลงดังไปป่ะเนี่ยเดี๋ยวลอง ตั้งแบบ นี่ปรับสาม เนี่ย นี่ปรับเบาสุดแล้วนะฮะเนี่ย ดูก่อน อ่ะ ที่เพลงนี้ผมใช้เปิดโดย Go Music นะครับผม ผมจะลงทางนี้กันนะเดี๋ยวจะลงอามาดอนดี มันเดินยากจังครับเนี่ย ซ่อมเดี๋ยวดูอาร์ซับได้ก่อนสเกเลตันอยู่ขวาทางนี้เลยครับผม เสียงมันมาจากทางนี้นะ อ้าวตายแล้วไงไม่มีท็อต ไม่ไม่มีท็อตป่ะ โอเค เสียงอยู่โคตรใกล้เลยครับผม โอเคกลับมาโอเค เฮ้ย จิบแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ย มีเสียง skeleton อีก มีเสียง skeleton ข้างในตัวหนึ่งครับผม Copper copper ต้องใช้ pickaxe ในขุดนะ โอเคตันครับผม ที่เราก็ปลอดภัยแล้วครับผม หิวยังไวเลยอ่ะ ซอมบี้มันอยู่ขวาไงไม่รู้เลย คือจะถามว่าตอนผม stream อยู่เนี่ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยผมใช้หูฟังยี่ห้อไหนผมไม่ได้ใช้หูฟังนะครับผม โอเคแป๊บนึงนะครับ กดไป เสียงมันอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ ขุดเหล็กก่อนนะผม ช่วงนี้เหล็กต้องการ เหล็กกำลังขาดตลาดครับผมไม่มี ไม่มีฟาร์มเหล็กนะประเด็นประเด็น โอเค เดี๋ยวลองดูดิครับสวัสดีตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับผมก็ไม่มีคนนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผม คือผมแค่ลอง stream ไปก่อนนะครับอันนี้ เสียงมันมาจากที่นู้นเลยอะ เปิด เอฟ สาม วันผมอยู่ที่ไหน นี่ผมอยู่ วาย ห้าสิบเอ็ดพอดีเลยอ่ะโอ้โห โอ้เสียงอยู่ตรงนี้แหละ อุ๊ยกดผิด เอฟ ห้า เลยนะ เอฟ สาม สิครับ ผมทำทางขึ้นกันดีกว่า ทางขึ้นผมขึ้นผมมาจากทางนี้ใช่ไหมนี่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 ตรงนี้เลย skeleton สเกลมันอยู่ตรงไหนเนี่ย นี่คือตรง Abandoned Mine นะครับผม เดี๋ยวดูฮะ นี่ Abandoned Mine ผม ก็ไม่ค่อยกล้าเข้านะผมกลัวก็ไม่รู้ Abandoned นะ เสียงมันมาจากทางนี้เลย ไม่ใช่จะวางท็อตถูก โอเค ผมไปเอา ว่าทำเดี๋ยวเพิ่งลงเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยไปลงทีหลังกันนะเดี๋ยวไปดูข้าวตัวเองก่อน ก่อนจะดูข้าวครับผมมืดแล้วครับผมโอ้โหแล้วกูลืม <laughs> ลืมปิดประตูไว้ <laughs> ลืมปิดประตูดีนะต้องไม่ขึ้นมานี่คือไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับเนี่ย วันนี้เพิ่ง เจอ creeper อยู่ตรงนู้นนะครับ มี skele อยู่ตรงนู้นนะผม creeper ตรงนู้นอีกตัวหนึ่ง ผมห้าวอยากสู้กับ creeper ทุกคน creeper หายไปไหนแล้วอะ ตอนแรกเห็นอยู่ตอนแรกยังเห็นอยู่ตรงนี้เลย creeper หาย creeper หาย เฮ้ยตอนแรกเห็นเกิดเห็นมี skele ตายตรงนี้นี่ นี่ skele ตายตรงนี้ครับผม โอ้ไม่มีกระดูกเอากระดูกอยู่นี่กระดูกอยู่นี่ นี่ผมได้ bone meal แล้วครับผม เสียงเหมือนมีใครไลน์เลย <laughs> อะไรนะอ๋อมาครับผม โอเค ตรงนี้มีอะไรครับผม แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมานะฮะแป๊บหนึ่ง ไปล็อกประตู ไปล็อกประตูมานะครับผม มาเล่นกันต่อครับผมอุ้ย ตรงนี้ผมว่าน่าจะมีตัวอะไรสักอย่างอยู่ในนี้ น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรอย่างนี้บ้างนะครับเฮ้ย โอ้ย ว่าเบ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 ไม่ได้กินข้าวหรอกไปแล้ว เหี้ยกูตกใจ ว่าแล้วว่าต้องมีตัวอะไรสักตัวมันต้องมีสิ่งมีชีวิต ซีเบอร์รี่กินมันดีกว่า <laughs> มีทางนี้ตันครับผม ซอมบี้ ซอมบี้สองตัวครับข้างหน้า อุ้ยเหี้ยสเกลอีกตัวหนึ่งชิบะตายแล้ว ผมเอาผมไปคราฟโลกกันดีกว่า เกือบตายแล้วเมื่อกี้เกือบหลุดคำหยาบไปเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห ตกใจเลยทีเดียว ผมไปเอานี่ก่อนดีกว่าครับ ผมไปเอาโล่ก่อนดีกว่าครับผม กินอาหารก่อนแป๊บนึงครับ อาหารก็จะหมดครับผม ข้าวก็ไม่โต เดี๋ยวนะผมจะทำนะ โล่ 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 ทำไมไม่พอ ขอเก็บก่อนนะครับ เอา หินโอริโอ อันนี้ดิน cobblestone ของมันจะเป็นเต็มเลยทุกคน เก็บของแป๊บนึงครับผม copper นี่ก็ไม่จำเป็นนะครับผม โอเคออนกระดูก ผมไม่มีธนูอ่ะ เฮ้ยของค้าธนูแล้วได้แล้วนี่ลืมเลย เดี๋ยวผมทำโล่ไปเลยนะ ฐานก็จะหมด ครับหลุดหลุด มันหลุดครับ อ่ะสงสัยจะหลุดครับผมประมาณนี้พอแล้วกันนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยหยุดคือมันหลุดตลอดเลยอะทุกคน โอเคไปแล้วนะครับแค่นั้นแหละฮะ <laughs> สตรีมแค่นี้พอนะครับผมยี่สิบนาทีก็พอแล้วนะฮะ ไปแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นยังไง เฮ้ย เน็ต ไปไหน อยู่ดียังอยู่ดีไหมครับผม อยู่ดีไหม ครับครับยังอยู่ดีอยู่หรือเปล่า เน็ตมันหลุดไงครับผม เดี๋ยวทำโล่เดี๋ยวเราไปลุยถ้ำอีกนิดนึงก่อนดีกว่าเดี๋ยวยังยังไม่ต้องปิดครับผม stream อย่าเพิ่งปิดเด้อ ตอนแรกจะถอดใจจะปิด stream แล้ว โอเคได้โล่แล้วครับผม แล้วก็ธนูอีกหนึ่งครับผมได้แล้วครับผม อืม ผมจะไปที่ถ้ำเดิมเลยนะครับเมื่อกี้นี่คือเน็ตมันหลุดไงครับ ผมจะถอดใจอยู่แล้วเออดีนั่นเน็ตกลับมาเฮ้ย ทำไมอยู่มันวางเดี๋ยวเอาเพิ่ม มาสวิตเบอรี่เพิ่มแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย โอเคผมไป ตรงนั้นมีสกิลอีกตัวหนึ่งครับจะถอดใจอยู่แล้วจะปิด stream แล้ว ดีนั่นกลับมาพอดี โอเคไป มาอะไรจะสเกล คาไดโลมาแล้ว skeleton หายตัว เฮ้ย creeper เฮ้ย ไอ้ตูดหมึก สิ่งที่ผมเกลียดที่สุดใน Minecraft ก็คือเจ้า creeper นั่นแหละ นี่ โอ้ ตกใจ เฮียกูตกใจเลยทีเดียว สเกลหายไปไหนอ่ะ สเกลหายตัวเองนี่มันหนักกว่า creeper หายตัวอีกแล้วเนี่ยถามจริง ตกใจ ผมไปทางฝั่งนู้นด้วย เออจริงด้วยลืมลืมลืม มีหมู่บ้านแถวนี้ไหมอยาก เราอยู่หมู่บ้าน เอ็น บี ซี ครับ อะไรนะม้า เออดีจริงๆเลยม้า อืม อ่าผมไปไหนต่อดีครับ โอ้ คือบอกเลยว่า creeper นี่ผมเกลียดมากๆอ่ะเฮ้ยอย่าดิยิ่งเกลียดยิ่งเจอต้อง I love you <laughs> ยิ่งเกลียดยิ่งเจอครับผม ตามที่พี่แท็กเขาบอกแหละ ยิ่งเกลียดยิ่งเจอนะครับผม เฮ้ย อะไรนะ ถ้ำ ผมนึกว่ารีวีน ดูดูแต่สภาพนี่น่าจะคล้ายๆรีวีนอยู่ครับผม กลัววะกลัว กลัวอะไรพี่กลัว creeper นั่นแหละ ตรงนี้นี่บอกได้เลยว่าระแวงมากนะเจ้า creeper เนี่ย โอเคพอแล้วแหละ จะร้องลั่นบ้านตายแล้ว creeper มาจากไหน เออ มาจากไหนจากไหนใน creeper ผมลองเอา อะไรสอยหน่อยกันลองสอยหน่อย มีตัวอะไรให้ผมสอยบ้างจะสอยผึ้งให้ดูไหม สอยผึ้งโดนผึ้งต่อยก่อนเถอะ มีแกะให้ยิงไหมครับผม มันแกะอยู่นู่น ลองยิงดูนะปั๊บ เฮ้ยยิงอย่างแม่นเลยผม เข้าข้างหลังครับผมโดนแกบอกใครฆ่าใครอะไรเข้าตุยชั้น ไอ้ตรงนี้ ต้องเหินฟ้านิดนึงนะผมเดี๋ยว เดี๋ยวมันวางอีกเออดีจริงๆเลยไหมครับ แล้วก็จะปิด stream นะนิดนึง เอ่อตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผม มันทอดมันจะหมดเลยอ่ะ แล้วตีมานานขนาดไหนแล้วนะดูก่อน ยี่สิบหกนาทีนะครับผม เอาหาเมล็ดหาเม็ดข้าวเพิ่มก่อน เดี๋ยวจะได้เอาไปปลูกกันได้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมปักท็อตบริเวณฟาร์มข้าวหน่อยดีกว่าเพราะว่า เดี๋ยวมีตัวอะไรมาเกิดครับผม เดี๋ยวจะตื่นเต้นนะครับผมเดี๋ยวมันจะตื่นเต้นกันดู คือผมไม่อยากตื่นเต้นตอนกลางคืนเนี่ย โอ๊ยโดนอะไรจิ้ม โอ๊ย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 โดนอะไรจิ้ม โดนอีกแล้ว โอเค ตัวทีน้ำเล่นหน่อย เอาตายแล้วไงไฟดับเลย จะเทน้ำเล่น แต่ไฟดับไปทีเดียว โอ้โหมืดเกิน คือจะถามว่าผมมี shader ไหมมีอยู่นะครับผมแต่ว่าขี้เกียจลงนะครับผม คือ shader ผมเคยลงแล้วนะมันก็ทำทำสักคอมผมกระตุกเลยอะ น้ำรีบลงไปเร็วๆดิ โอเค มา แค่นั้นแหละครับผม stream พอละ ยี่สิบนาทีนี้ก็พอใจแล้ว ยี่สิบสามสิบนาทีพอใจแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้ครับผม ไปแล้วนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับ อุ้ยกดผิด ไปแล้วนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ